สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องKaLaLand นะครับ วันนี้ผมจะพามาคุยเรื่องแมวครับ ท่านที่ชอบเลี้ยงแมวนะครับ เราเลี้ยงแมวแมวมันมีหลายสีนะครับ บางสีก็ขี้เกียจนะครับ เห็นหนูแล้วมันไม่จับนะครับ นะครับ ถ้าท่านเจอแมว เราจะเลือกแมวแบบไหนดีนะครับ ถ้าเป็นสีดำนะครับ ต้องให้ดำสนิทไม่ให้มีจุดขาวนะครับ ถ้ามีจุดขาวก็ต้องมี9จุด นะครับ ถ้าไม่มี9จุดก็ต้องมีสีขาวตรงคอ เขาเรียกว่ากำไลคอนะครับ อันนี้คือ สีนี้คือเขาเรียกว่าวิเชียรมาศนะครับ วิเชียรมาศไม่ใช่ว่าวิเชียรมาศ มันสีนี่มันเป็นทุกตัวนะครับ วิเชียรมาศดูตรงไหนรู้ไหมครับ หู สองหูต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับ จมูกสีน้ำตาล ขาสี่ขาก็ต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับ หาง ก็ต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ ไข่ของตัวผู้นะครับ ข้างหนึ่งจะเป็นสีขาวข้างหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาล แต่อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็เอาแค่นี้ อันนี้คือโฉลกนะครับ โฉลกของแมว ถ้าท่าน จะหาแมวไปเลี้ยงนะครับ ดูตามโฉลกที่ผมบอกนี้นะครับ แล้วท่านจะได้แมวตามโฉลกแล้ว แมวโฉลกก็คือเขาจะไม่รบกวนเราเขาจะไม่ขี้ไม่เยี่ยวทำให้เรารำคาญใจนะครับ ให้ท่าน ผู้ชมเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องKaLaLand นะครับ ที่ชอบเลี้ยงสัตว์ ชอบเลี้ยงแมวนะครับ ลองดูแมวที่ท่านเลี้ยงนะครับ ว่า ท่านเลี้ยงสีอะไรอยู่นะครับ สีขาวล้วนก็ดีนะครับมีหลายสีครับ เดี๋ยว คลิปหลังเดี๋ยวผมจะนำสีอื่นมา เล่าให้ฟังครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ